ข่าวสมัครงานอิสราเอลทางการแล้วนะครับสำหรับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอิสราเอลจาก 5,300 เชเกลเป็น 5,571.75 เชเกลข่าวนี้เป็นข่าวทางการจากกระทรวงแรงงานเลยนะ รายละเอียดในคลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันก่อนไปรับชมคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ขอย้อนไปเมื่อประมาณปลายเดือนมีนานะครับผมได้ทำคลิปว่ามีข่าวดีอิสราเอลจะเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำโดยเริ่ม 1 เมษายนเป็นต้นไปตอนนั้นที่ผมทำคลิปไปก็จะมีบางคนมาแย้งนะครับว่า ไม่เห็นเพจ TC Thailand ประกาศเลยก็ผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับเพราะผมอธิบายในคลิปมาแล้วนะครับว่าผมไม่ได้เอาข้อมูลมาจากเพจ TC Thailand นะครับผมเอาข้อมูลมาจากทางสื่อของ ประเทศอิสราเอลซึ่งเวลาเขาขึ้นค่าแรงก็เหมือนบ้านเรานะครับเวลาเขาขึ้นปั๊บมันก็จะมีสื่อต่างๆประกาศว่ามีการเพิ่มค่าแรงอันนี้ก็เหมือนกันผมก็เอามาจากสื่ออิสราเอลนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับว่าทางอิสราเอลมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะครับจริงๆแล้วอิสราเอลเขาขึ้นค่าแรงให้คนบ้านเขาแต่เราเป็นคนต่างด้าวที่ไปทำงานตรงนั้นก็เลยได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ ในประเด็นวันนั้นที่เรื่องบอกว่าผมมั่วข่าวขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่อยากตอบโต้นะครับ วันนี้นะครับผมได้ข้อมูลมาจากฝ่ายแรงงานประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟประเทศอิสราเอลนะครับ เขาก็เป็นหน่วยงานของกระทรวงแรงงานนะครับผมจะเล่าอย่างนี้ละกันทำไมผมบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวทางการของกระทรวงแรงงานเนาะ เวลา ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับจะมีหน่วยงาน2หน่วยงานที่ดูแลคุณอยู่หน่วยงานแรกก็คือเป็นหน่วยงานที่จัดหางานให้คุณนะครับ ส่งคุณไปทำงานนั่นก็คือทาง TC Thailand นะครับ ซึ่งเขาอยู่ภายใต้กรมการจัดหางานและกรมการจัดหางานก็อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานอีกที ก็พูดง่ายๆว่า TC Thailand มีหน้าที่ส่งนะครับคนไปทำงานที่อิสราเอล แต่เวลาคุณไปทำงานที่อิสราเอลแล้วหน่วยงานที่2จะเข้าไปดูแลคุณนะครับก็คือหน่วยงานสำนักงานแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับซึ่งเขาจะเป็นฝ่ายแรงงานประจำเอกอัครราชทูตนะครับของประเทศอิสราเอล หน่วยงานนี้อยู่ภายใต้สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะครับก็อยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานเหมือนกันนะครับ ผมถึงบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวจากหน่วยงานของกระทรวงแรงงาน เนาะหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะเดี๋ยวจะมาเป็นประเด็นว่าเพจ TC Thailand ยังไม่ได้ประกาศเลยนะครับ ทำไมผมไปบอกว่าเป็นข่าวทางการของกระทรวงแรงงานนะครับ เพราะหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงแรงงานเหมือนกัน เขามีหน้าที่ดูแลคนไทยที่อยู่ตรงนู้น เวลาเรามีปัญหากับนายจ้างมีปัญหาทุกอย่างที่เขาร้องเรียน หน่วยงานนี้จะเป็นคนดูแลนะครับ TIC Thailand จะไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ แต่ก็คอยประสานให้นั่นแหละ แต่เขาไม่ได้เป็นหน้าที่หลักในการดูแลเนาะ เดี๋ยวผมจะอ่านข่าวให้ฟังนะครับ ก็เมื่อวันที่ 23 มีนาคมนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานอิสราเอลได้ลงนามหนังสือขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น 5,571.75 เชเกล หรือชั่วโมงละ 30.61 เชเกล สำหรับการทำงานเดือนละ 182 ชั่วโมง หรือชั่วโมงละ 29.95 เชเกล สำหรับการทำงานเดือนละ 186 ชั่วโมงนะครับ จากเดิมที่เป็นค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 5,300 เชเกล หรือชั่วโมงละ 29.12 เชเกล โดยมีผลนะครับปรับขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 เป็นต้นไปนะครับ คิดง่ายๆก็คือเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้คุณจะได้การปรับค่าแรงขั้นต่ำนะครับ การปรับค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย มีผลเฉพาะคนที่ได้ขั้นต่ำเท่านั้นนะ คนที่ได้ 60,000 70,000 ต่อเดือนอยู่แล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เขาไม่ได้ขยับขึ้นให้นะ เฉพาะคนที่ได้ต่ำนะครับ ได้พอดีเลย เส้นแดงพอดีเลยนะครับ อันนั้นเขาจะปรับขึ้นให้นะครับ ต้องอธิบายอีกครั้ง เพราะว่าหลายท่านก็ยังงงแล้วก็เป็นปัญหาอยู่ที่อิสราเอลตลอดเลยนะครับ ว่าค่าแรงขั้นต่ำอิสราเอลเวลาเขาบอกว่าจะจ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้คุณเนี่ย เขา เป็นค่าแรงที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ ไอ้ 5,571.75 เชเกลเนี่ย นายจ้างยังจะมีสิทธิ์หักเงินค่าจ้างได้ตามกฎหมาย ก็จะมีเรื่องภาษีรายได้ ประกันสังคม ค่าที่พักอาศัย ค่าประกันสุขภาพ แล้วเงินจ่ายล่วงหน้าที่นายจ้างออก จ่ายให้คุณไปก่อนนั่นแหละ ทั้งนี้เงินที่หักในแต่ละเดือนน่ะ นายจ้างจะหักได้ไม่เกิน25%ของค่าจ้างนะครับ เดี๋ยวผมคิดง่ายๆให้ดูนะครับ 1,000 นะครับ ก็หักได้ 250 ไม่เกินนะ หักน้อยกว่านั้น แต่ว่าไม่เกิน 250 2,000 ก็หักได้ 500 นะครับ 1,000 ก็ไม่ใช่ 1,000 4,000 ก็หักได้ 1,000 นะครับ 5,000 ก็หักได้ 1,250 ถูกไหมครับ ก็ไม่เกินนี้ อันนี้คือ ที่เขาจะหักได้นะครับ ประมาณนี้นะ แต่ปัญหาก็คือนายจ้างบางนายจ้างไม่ออกสลิปให้เรานะครับ ออกสลิปเต็มเขาหักไปเลย พอหักไปเรียบร้อยแล้วก็ไปโชว์สลิปให้เราว่า เหลืออยู่ 4,000 กว่านะเนี่ยพวกเราก็อ้าวไม่ได้ค่าแรงตามที่กรมกำหนดนะครับ อันนี้ต้องชี้แจงให้เราเข้าใจด้วยนะครับ ความรู้เรื่องค่าจ้างล่วงเวลานะ แรงงานที่ทำงานเกินวันละ 8 ชั่วโมง มีสิทธิ์ได้รับค่าล่วงเวลานะครับ ก็คือตั้งแต่ชั่วโมงที่ 9 ขึ้นไปนะครับ ชั่วโมงที่ 10 2 ชั่วโมงแรกอะที่คุณทำงานเกิน 8 ชั่วโมง คุณจะได้รับค่าล่วงเวลาชั่วโมง ละร้อยละนะครับ 25 ของค่าจ้างปกตินะครับ ส่วนชั่วโมงที่ 3 นะครับ ชั่วโมงที่ 3 เป็นต้นไป คุณจะได้รับค่าล่วงเวลาในอัตราชั่วโมงร้อยละ 50 ของค่าจ้างปกติ สมมุติว่า 30 เชคเกลเนาะผมตีกลมๆนะ 30 เชคเกลต่อชั่วโมง ร้อยละ 50 คุณก็จะได้เพิ่มนะครับ จากชั่วโมงละ 30 ก็เพิ่มมาเป็น 45 นะครับ อันนี้จะเป็นร้อยละ 50 ของค่าจ้างปกตินะครับ เพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปผมอธิบายแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาจัดเต็มเรื่อง การคิดค่าจ้างกันอีกที การย้ายงานอีกทีนะครับ เดี๋ยวอธิบายในคลิปต่อไป ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะสร้างความเข้าใจให้หลายๆคนนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำมีการปรับจาก 5,300 เป็น 5,571.75 เชคเกลแล้วนะครับ ปัญหาก็คือถ้าเจ้าหน้าที่ถามนะครับในห้องสัมภาษณ์ว่าค่าแรงขั้นต่ำที่อิสราเอลคือเท่าไหร่นะครับ ให้คุณถามเจ้าหน้าที่กลับไปว่าจะให้ตอบตามที่เพจ TC Thailand กำหนด หรือจะให้ตอบตามที่ทางสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่งเป็นสำนักงานแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลเป็นคนกำหนด คุณก็เลือกตอบได้เลยนะครับ ถ้าเป็นที่เพจ TC Thailand กำหนดก็เป็น 5,300 เชเกล แต่ถ้าเป็นสำนักงานแรงงานไทยที่อิสราเอลนะครับ เป็นคนประกาศนะครับ ก็จะเป็น 5,571.75 เชเกลนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ